สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช่นพบกันกับยายเล็กเช่นเคยนะคะ เช่นเดิมคือเก่าคือเดิมนะคะ ก็ทำกับข้าวค่ะ เพื่อนๆได้อะไรทานข้าวเย็นคะ ก็ ตอนเช้าๆเราก็จะไม่ได้ตั้งนะคะ เพราะว่า ตอนเช้ารีบเนาะ ตอนเช้าก็จะทำกับข้าวรีบทำกับข้าวใส่บาตรนะคะ แล้วก็ ลูกเขาตื่นมาเขาก็อาบน้ำอาบท่าแล้วเราก็ จัดสำรับ ใส่บาตรเสร็จแล้วก็เตรียม ไปทำผมให้ลูกนะคะทำผมให้ลูก แล้วก็ทำไอ้กับข้าวใส่บาตรแล้วก็ให้ลูกทานด้วยเลยอะไรเลยนะคะ แล้วก็ ไม่สะดวกถ่ายให้ดูนะคะ ประมาณนี้แล้วก็หั่นหมูเสร็จแล้วนะคะเราจะหมักหมูไว้ก่อนนะคะ ถ้าไม่หมักหมูนะหมูมันจะกระด้างนะคะ ต้องหมักหมูเอาไว้ก่อนเนาะแล้วค่อย พอแล้วก็เตรียมผักเตรียมอะไรเสร็จแล้วก็ ค่อยมาผัดนะคะให้เขา แล้วก็ล้างถ้วยล้างจานรอก่อนนะคะแล้วก็ ค่อยมาผัดนะคะจะผัดบวบค่ะ นี่นะคะบวบอ่อนๆนะคะ บวบอ่อนนะคะแต่คนก็ วัย อะไรดีอ่ะ ดีนะคะเยเล็กอ่ะเพิ่ง18 ปีเองนะคะ <laughs> อะไรหรอกนะ หยอกๆนะคะสนุกสนุกเนาะเยเล็กก็ จะ ทำ เรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆเนาะแล้วก็ลองเล่นๆก็ไม่ได้ไลฟ์สดอะไรกับเขานะคะ ก็มา เวลานั้นก็มาทำกับข้าวทำอะไรให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ ถ้าจะไลฟ์สดก็จะเสียงดังประมาณนี้นะคะ แบบเราก็อยู่เป็นแบบทาวน์เฮาส์นะคะทาวน์เฮาส์ติดกันเนาะไม่เหมือนแต่ตอนนั้นเยเล็ก ไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วมันจะเงียบเงียบเงียบหน่อยนะคะ ออก ไปตามทุ่งนาเนาะเย็นลมเย็นเนาะ ทุ่งนาแล้วก็ อยู่กับแม่แล้วก็อยู่กันเงียบๆนะคะเพราะว่ากลางวันก็ ไม่มีอะไรเนาะ ยายเล็กก็ได้มีความสุขนะคะ ถ้ากลับต่างจังหวัดน่ะมีความสุขนะคะ ก็ ปีหนึ่งนะคะยายเล็กก็จะได้กลับบ้านสักทีเนาะตอนนี้ ยายเล็กอยู่ นี้ลูกเขาเรียนอยู่ค่ะปีหนึ่งยายเล็กจะได้กลับสักทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว ค่อยเจอกันอีกทีนะคะแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว อีกทีนึง ทุกคืนฉันยืนร้องไห้ ข้างเศร้า เป็นนางบังเงา ปวดร้าวหัวใจ ฉันมีหน้าที่คอยเคียงกาย ให้กับหลายร้อยชาย แลกเงินยาสาย ไปวันวัน จำต้องเดินถนน คนแล้ว ก้าวลงเหวเล็กเลวกัดฟัน ไม่ช้าโรคภัยคงมาเยี่ยมฉัน หวังรวมผู้สุขสันต์ กับชายในฝันช่างมือ มน เรานางบางเงา ใครเล่า จะมอง ทุกคนไม่ปองเว้น เมียผัว ฉันอยากตะโกนให้รู้กันทั่ว ฉันเป็นหญิงชั่ว ขายแต่ตัวหัวใจ ไม่ขาย ทุกคืนที่เก่าฉันเฝ้ายืนคอย สงสารลูกน้อยขาดพ่อเดียวดาย ลูกเอ๋ยอย่าเศร้า แม่เจ้ายอมอาย ขายตัวเลี้ยงเจ้าใหญ่ วันนี้คงได้ค่าเทอมโรงเรียน เพื่อนๆ ทนฟังหน่อยนะคะ ยายเล็กก็ทำอยู่ในครัวประมาณ อารมณ์ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกวี่ทุกวันนะคะ ก็ทำกับข้าว ล้างถ้วยล้างจาน ก็ร้องเพลงไปทั่วนั่นแหละค่ะ ทุกวันคนเดียวอย่างนี้แหละ แบบเสียงไม่ค่อยดีหรอกนะคะ แต่ว่าชอบการร้องเพลง ร้องรำทำเพลงนะคะ คือชอบตั้งแต่เด็กๆ แล้วเนาะ แต่ว่าเสียงไม่ให้เนาะ เสียงไม่ดีนะคะ ก็ถ้าใครเข้ามาชมมารับชมนะคะ ก็ทนฟังหน่อยนะคะ ทนฟังรับชมเป็นกำลังใจให้ยายเล็กด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ยายเล็กด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายเล็กนะ ยายเล็กเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆ นะคะ แต่ก็ทะเยอทะยานค่ะ แต่ก่อนเนาะ ตอนเป็นเด็กๆ รุ่นๆ เคยไปว่าจะไปสมัครไอ้แสดงละครเนาะ แต่ว่าตอนยังน้อยๆ เราไม่รู้ว่าอีโหน่อีเหน่ตรงไหนเนาะ ไป เขาบอกว่า ให้เราไปสมัครตรงนู้นตรงนี้เนาะ ก็โทรไปนะคะ แต่ทีนี้เขาบอกว่า ไปทำงานสบายๆ อยู่ในห้องแอร์เนาะ พอได้ยินว่าอยู่ในห้องแอร์เนาะ เราก็เลยรู้สึกกลัวนะคะ ก็รู้สึกกลัว ก็เลยไม่กล้าไปเนาะ ก็ไอ้โทรไปนัดเขาเรียบร้อยเลยนะคะ แต่พอเขาบอกอย่างนั้นก็เลยไม่กล้าไปนะ ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบก็กดซับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ